มาสัมพุทธเจ้า มีอุบาสกผู้บรรลุโสดาบันท่านหนึ่ง ได้โดยสารไปกับเรือของช่างตัดผม ผ่านไป7 วันยังอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรก็ประสบพายุร้ายทำให้เรืออับปางลง ชนทั้งสองนั้นได้เกาะแผ่นกระดานแผ่นหนึ่ง ลอยไปจนสามารถขึ้นเกาะได้ พอขึ้นเกาะได้ช่าง ตัดผมหิวเนี่ย ก็เลยจับนกมาฆ่า แล้วก็ปิ้งกินเป็นอาหาร แล้วก็แบ่งให้อุบาสกด้วย แต่อุบาสกท่านนั้นเป็นพระโสดาบัน ได้ปฏิเสธเนื้อนกนั้น โดยเห็นว่าเป็นเนื้อที่ไม่บริสุทธิ์ เพราะเป็นเนื้อที่เขาฆ่าเจาะจง แบ่งให้ตน เนื้อที่บริสุทธิ์ ที่ควรบริโภคได้เนี่ย จะต้องมีองค์ประกอบ3อย่างคือ 1ไม่เห็น เขาฆ่า 2ไม่ได้ยินข่าวว่าเขาฆ่าเพื่อเราเนี่ย 3ไม่ได้สงสัยว่าเขาฆ่ามา เจาะจงมาเนี่ย ไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้สงสัย อย่างเราไปซื้อในตลาดเนี่ยเราเสียทรัพย์แต่ไม่เสียศีล ดังนั้นอุบาสกท่านนั้นจึงไม่รับเนื้อนั้นและก็คิดว่า ในเกาะร้างแห่งนี้ ไม่มีที่พึ่งพิงใดเลย นอกจากพระรัตนตรัยในตัว จึงนั่งระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยเพียงอย่างเดียว บัณฑิตประสบทุกข์ย่อมไม่ทิ้งธรรม ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัย เมื่อเขาระลึกถึงพระรัตนตรัยอยู่นั้น ก็ สะเทือน บุญบันดาลพญานาค ที่รักษาแม่น้ำตรงนั้น มหาสมุทรตรงนั้นเนรมิตกายเป็นเรือลำใหญ่ ภายในเรือเต็มไปด้วยรัตนะ7ประการ มีต้นหนเป็นเทวดาประจำสมุทรยืนอยู่บนเรือ ร้องเรียกอยู่ ว่ามีใครต้องการจะเข้าฝั่งแผ่นดินใหญ่บ้าง แปลกนะว่า อุบาสกกับจักรบกนั้นเห็นเทวดา ก็ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะ อุบาสกบอกเราจะไปแล้วก็ได้ชวนช่างตัดผมขึ้นเรือด้วย แต่เทวดาต้นหนได้ห้ามไว้ ว่า ได้เฉพาะท่านคนเดียว อุบาสกนั้นเท่านั้น ส่วนคนนั้นเนี่ย ช่างตัดผมนั้นขึ้นไม่ได้เพราะเขาไม่มีศีล แล้วก็ไม่ได้สั่งสมบุญไว้ เรามาศึกษาตรงนี้เลย อุบาสกจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้น เราขออุทิศส่วนบุญจากทานศีลและภาวนาของเรา ให้แก่ช่างตัดผมนี้ด้วย ส่วนช่างตัดผมนั้น ก็รู้ ไม่ได้ยินข่าวว่าเขาฆ่าเพื่อเราเนี่ย สามไม่ได้สงสัยว่าเขาฆ่ามา เจาะจงมาเนี่ย ไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้สงสัย อย่างเราไปซื้อในตลาดเนี่ยเราเสียทรัพย์แต่ไม่เสียศีล ดังนั้นอุบาสกท่านนั้นจึงไม่รับเนื้อนั้นและก็คิดว่า ในเกาะร้างแห่งนี้ ไม่มีที่พึ่งพิงใดเลย นอกจากพระรัตนตรัยในตัว จึงนั่งระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยเพียงอย่างเดียว บัณฑิตประสบทุกข์ย่อมไม่ทิ้งธรรม ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัย เมื่อเขาระลึกถึงพระรัตนตรัยอยู่นั้น ก็ สะเทือน บุญบันดาลให้พญานาค ที่รักษาแม่น้ำตรงนั้น มหาสมุทรตรงนั้นเนรมิตกายเป็นเรือลำใหญ่ ภายในเรือเต็มไปด้วยรัตนะ7ประการ มีต้นหนเป็นเทวดาประจำสมุทรยืนอยู่บนเรือ ร้องเรียกอยู่ ว่ามีใครต้องการจะเข้าฝั่งแผ่นดินใหญ่บ้าง แปลกนะว่า อุบาสกกับจักรบกนั้นเห็นเทวดา ก็ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะ อุบาสกบอกเราจะไปแล้วก็ได้ชวนช่างตัดผมขึ้นเรือด้วย แต่เทวดาต้นหนได้ห้ามไว้ ว่า ได้เฉพาะท่านคนเดียว อุบาสกนั้นเท่านั้น ส่วนคนนั้นเนี่ย ช่างตัดผมนั้นขึ้นไม่ได้เพราะเขาไม่มีศีล แล้วก็ไม่ได้สั่งสมบุญไว้ เรามาศึกษาตรงนี้เลย อุบาสกจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้น เราขออุทิศส่วนบุญจากทานศีลและภาวนาของเรา ให้แก่ช่างตัดผมนี้ด้วย ส่วนช่างตัดผมนั้น ก็รู้หลักวิชา ตอบว่า ขออนุโมทนาสาธุ ในส่วนบุญของท่าน เทวดาประจำสมุทรจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้น เราจะพาท่านขึ้นฝั่งเดี๋ยวนี้แล้วก็ได้อุ้มคนทั้งสองขึ้นเรือนำขึ้นสู่ฝั่งภายในวันนั้นเลย นี่ก็เป็นเรื่องราวของนาค ตอนที่หนึ่งจ้ะ